ต่ายนะคะบอกเลยว่าเป็นห่วง นะคะเป็นห่วงของคนที่เกิดปีเถาะชักหน้าไม่ถึงหลัง ดวงโชคชะตา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อยสู่อะไรก็ไม่รู้ยุ่งเหยิงไปหมดสำหรับคนที่เกิดปีเถาะคือปีกระต่าย นี่หนูบอกไว้เลยนี่ ใครที่คุณเกิดปีเถาะเป็นปีกระต่ายมันยุ่งเหยิง ยุ่งเหยิงไปหมดชักหน้าไม่ถึงหลังไม่รู้จะไปทางไหนแบบไหนยังไงไม่รู้จะต้องเป็นแบบไหน คนเกิดปีเถาะก็เลยอยู่ในสภาวะของการเครียด สภาวะของการคิดบ่ออกว่าสิเฮ็ดแนวใดสภาวะของการที่เราจะทำอะไรดีรวมถึงสภาวะตรงนี้คืออาจจะเก็บตัวเงียบๆอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นคนที่เกิดปีเถาะตรงนี้ลงหกลงเก้าคนที่เกิดปีเถาะเป้าหมายในชีวิตค่อนข้างชัดเจน อยากได้อยากมี นะคะแล้วส่งผลให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับใครที่เกิดปีเถาะเดือนเมษาเป็นต้นไปถึงจะวนเวียนมาดีอีกครั้งหนึ่ง เด้อพี่เด้อผู้ใดเกิดปีเถาะนะคะวนเวียนอีกรอบหนึ่งนะคะก็คือเดือนเมษาก็คือปีใหม่ปีใหม่ไทยคนที่เกิดปีเถาะถึงจะดีค่ะเอี้ยนี่มึงเด้อใส่แต่เงิน นะคะมีแต่รายจ่ายออกไปบ่ทันได้ตังโตรวมถึงคนที่เกิดปีเถาะนะคะสำหรับใครที่คุณเองมีเกณฑ์อยากจะย้ายงานย้ายอาชีพจะได้เดินทางไปต่างประเทศสิได้ผัวฝรั่ง โอเคนะคะสำหรับใครที่เกิดปีเถาะถ้าไม่ตรงคอมเมนต์ได้ ถ้าไม่ตรงคอมเมนต์ได้จ้ะลูกค้าจ๋าเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่คุณเกิดปีเถาะหนักกลายเป็นเบาได้ลูกค้าจ๋านาเพิ่นบอกว่าปีเถาะอดทนไว้นะคะเมษานี่ล่ะนะคะดวงก็ค่อยสิลงโตนะสิมีแต่แนวดีๆเกิดขึ้นจักน้อยนะคะสำหรับใครที่คุณเกิดปีเถาะนะคะเพราะฉะนั้น เต้งดูดูให้หน่อยปีเถาะ ปีเถาะ
ดูอะไร
กำไร
จี้ ไหน
เออไม่เราไม่ได้โน้ตไว้ เพราะฉะนั้นปีเถาะจะเป็นประมาณนี้นะคะถ้าไม่ชัวร์ด่าได้ค่ะถ้าบ่แม่นก็ด่าได้ นะเพราะฉะนั้นคนที่เกิดปีปีปีเถาะคือปีกระต่าย เออเถาะ นี่ค่ะ
มาแล้ว
คนที่เกิดปีเถาะต้องใส่กำไรแบบนี้นี่เด้อ เป็นอย่างบัดดีเพราะว่าคนที่เกิดปีเถาะนะคะมักแต่เรื่องเงินค่ะ เนี่ยปีเถาะ ปีเถาะถ้ามีเงินแล้วอยู่ได้ถ้าไม่มีเงินแล้วปวดหัว อีหลีปีเถาะถ้ามีเงินผ่านเข้ามาพอได้เชยได้ชมปีเถาะยิ้มค่ะแต่ถ้าเงินแห้งๆขาดมือปีเถาะจะเหี่ยวเฉาเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่คุณเกิดปีเถาะกำไรตรงนี้จะเป็นกำไรเปิดดวงของคนที่เกิดปีเถาะ ผู้ใดเกิดปีเถาะสามารถใส่ได้เลยตลอดทั้งปีทั้งศาสตร์แบบนี้เด้อค่ะเด้อใหญ่แบบนี้นะคะใน YouTube ก็แบบนี้นะพี่นะในช่องเฟซก็แบบนี้ค่ะ นะเพราะฉะนั้นนะถามว่าดีอย่างไรดีค่ะสำหรับใครที่คุณเกิดปีเถาะลูกค้าขา สำหรับใครที่คุณเองเกิดปีเถาะ ลูกค้าพิมพ์รหัส ที หกหก ลูกค้าจะได้โปร สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นี่คือของคนที่เกิดปีเถาะนะจ๊ะลูกค้าจ๋ากำไรตรงนี้ตรงกับปีเฮาแล้วอย่าให้คนอื่นลองอย่าให้คนอื่นใส่อย่าให้คนอื่นมาสัมผัสสมาชิกท่านใดที่คุณเกิดปีเถาะพิมพ์รหัส ที หกหก เอาไป สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะลูกค้าขายแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ดีจริงถ้าคุณไม่นอนอยู่เฉยๆนะถ้าลูกค้าเอาไปลูกค้าบ่นอนอยู่ซื่อๆดีแน่ค่ะลูกค้าได้หลายกว่า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า แน่นอนการรับประกันเลย ใครเกิดปีเถาะพิมพ์รหัส ที หกหก ได้เลย นะคะใครที่คุณเกิดปีเถาะพิมพ์รหัสได้เลย
ต้องเลือกลูกทุกคนแน่ อย่างนี้เราก็จะได้อยู่ในวังใช่ไหมแม่
เออ
เราต้องหาชุดอบน้ำและรองเท้าให้พวกหนู
โอเคนะคะ
เราจะไปซื้อของ
ตามนี้นะคะลูกค้าจ๋า โอเคเด้อ สงสัยอะไรไหมคะสำหรับใครที่เกิดปีเถาะมีไหม ไม่มีหนูผ่านนะคะเพราะว่าหนูจะอัดเป็นคลิปวิดีโอไว้ด้วยเนาะลูกค้าเนาะ
การจัดเตรียมงานยาวนานหลายวัน
อืม
เดียมทั้งสองต่างตัดชุดเต้นรำเรียบ
โอเคนะคะ
ทุกวัน
โอเค
กระจกและบอกกับตัวเองว่า เราจะเรียนรู้สิ่งที่
ได้เลยค่ะตามนั้นได้เลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋า นะคะ